เฮียเฮียเฮียอยู่ที่ไหนครับเนี่ยมีรถถังด้วย
มาผสมเหยื่อตกยี่สกกันยี่สกยักษ์ ไปเทเลย นี่นะครับเทลงไปเลย นะห้าถุง
สุดเด็ดสุดเด็ด
ต่อต่อนะครับกรีด อัพ อันนี้ลำนะ มือกินเปล่า มือเอาด้วยเปล่า
ผสมไปเรื่อยเลย
อ่าผสมไปเรื่อยอ่ะแต่มิ้งเทต่อ แล้วก็นี่ครับสายหอมสายหอม สายหอมครับดูสีซะก่อนโฟกัสหน่อย ดูสีซะก่อน เราเน้นไม่เหมือนใครเน้นเหยื่อหอม
ตาเดี๋ยวนี้ชอบแฟนซี
ๆอ่าชอบสีสี ฉีกไปอีกอันนี้แยมโลนะครับ แยมโลนะครับไป แต่มิ้งค้น อ่ามามาดูฮะนี่แหละสูตรอร่อยครับแล้วเดี๋ยว